มีแขกบางกลุ่มบางท่านร้องเรียนไปถึงกับผมว่าตอนนี้ท่านหมดตัวแล้ว เพราะอะไรหมดตัวแล้ว
เพราะอะไร
บางท่านคิดว่ากรุงธนนี่คือสวรรค์ชั้นเจ็ด
ฮะ
นี่แหละครับนรกเจ็ดโลกัน ท่านเคยสังเกตตัวเองกันหรือไม่
ไง
ท่านมาบ่ายๆขับเบนซ์ขับ VM ขับวอลโว่
ครับ
มาเที่ยวกรุงธน3 เดือนผ่านไปท่านมามอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อ้าวแล้วเบนซ์บีเอ็มไปไหน
เบนซ์ BM ของท่านหายไปไหนครับ
ไปไหน
มันหายไปโดยที่ท่านไม่รู้ตัว ถ้าผมเป็นรัฐบาลผมจะเสนอเรื่องนี้เข้าครม.และให้ครม.ร่างกฎหมายออกมาตั้งคณะกรรมการสืบหารถเบนซ์ของท่านให้ได้ อีกประเด็นหนึ่งครับ
เรื่องอะไร
ผมสงสารแขกผู้มีเกียรติบางคนมีเงินเป็น10 ล้าน100 ล้าน มากินมาหัวทิ่มหัวตามรอนักร้องกลับด้วย นักร้องไม่กลับด้วยชวนนักร้องไปกินข้าวต้มนักร้องก็ไม่ไป เพราะอะไรครับ
เพราะอะไร
เพราะท่านจ้องจะเล่นเขา
อ๋อ
แต่ผมจะยื่นกฎหมายเข้าครม.
ว่าไง
ให้ครม.ร่างกฎหมายออกมาบังคับ